ไป ถึงแล้วเซเว่น
แล้ว
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี น้องหญิงครับ
เซเว่น
งานอยู่อุทุมพรครับมื้อนี้ แวะ
อุ้ยพระอาจารย์มาให้ลง
แวะเซเว่นก่อนครับ ไปหาซื้อ
พระอาจารย์ขึ้นรถก่อน
เดี๋ยวให้เพิ่นปิดประตูก่อนก็ได้ ตำบลสำโรง
จังหวัด
ศรีสะเกษคือเก่าครับมื้อนี้
ศรีสะเกษกันเองบ่
มื้อนี้แม่หน่อยบ่ได้มาครับ ข้างหลังว่าง
บ่มีไผเลย
แองจี้ก็
ขี่รถไปเองครับ
ไปเองกับครูหมอนอิง
ไป
ไปเข้าเซเว่นครับ อันเดียวบ่
กินหยังกับข้าวบ่ขอไปซื้อหน้างานก็ได้
จะไปซื้อหน้างานก็ได้ เอ้า เปิดบ่ถูกข้าง
เอาอีกแล้ว
ประตูอยู่ทางนี้
อ๋อพออย่าง
เดี๋ยวหาก่อน
อุ้ยอันนี้เพื่อนได้กินคอลลาเจน
เอาติล่ะ เอาน้ำนำเดี๋ยว
อยากไม่พูดเนี่ย พออย่างพอสิล่ะ
ไป เดี๋ยวไปเอาข้างหน้า
ซื้อซอย จากไหนคะ เจอพลังก่อนเอามา
บ่เอาน้ำบ่
แม่พี่รถมีอยู่
น้ำ บ่รู้ว่าเหลือหรือบ่ เอา ไป พูดว่าง ไปเลี้ยงอยู่บ้านหยัง
อันนี้
จำบ่ได้ ตำบลสำโรง อุทุมพรพิสัย
อยู่ชุมพรอยู่ไส
มื้อแลงพ้อกันวัดศรีสมบูรณ์ครับ บ้านหนองแคน ตำบลสำโรง อำเภออุทุมพรพิสัย
ไกลปะ
ศรีสะเกษ อีก สิบกว่าโลก็ถึงละ สิบกว่าโล มื้ออื่นก็ศรีสะเกษคือเก่าครับ บ้านโพนข่า ตำบลโพนข่า อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับ ก็จะวนเวียนอยู่ศรีสะเกษตอนช่วงนี้ครับ ศรีสะเกษ อุบล ตอนนี้อยู่ปั๊ม ปอ ตอ ทอบ้านเพียนามครับ กำลังจะไปงานครับ
เอื้อนเข้าไปเล่นด้วยไส
มือบ้านโพนข่า บ้านโพนข่า ใกล้ๆกับบ้านกุดโง้ง อำเภอเมืองศรีสะเกษครับ เอฟ ซี แฟนคลับทางศรีสะเกษ ก็หลายงานครับศรีสะเกษเดือนนี้มีศรีสะเกษหลายงาน หลังจากที่ เมื่อวานก็บ่ได้ลงคลิปครับ เพิ่งมื้อนี้เพิ่งถ่ายคลิป เมื่อวานมื้อก่อนสองมื้อ ตั้งแต่มื้องานพู้นล่ะครับก็ เคลียร์งานเคลียร์อิหยังหลายอย่างแล้วก็ ก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปครับ งานวันที่สิบสองก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อครับ สนามโรงเรียนใหญ่ๆก็จนเต็มครับ เอฟ ซี ทางไลฟ์สดก็หลายที่เพิ่นเข้ามาเบิ่ง ซื้อหยังมาน่ะ คอลลาเจนบ่
แม่น
คือบ่เอาน้ำมานำ
น้ำทั้งรถมีอยู่
มันขวดน้อยบ่แม่นบ่
แม่นบ่
เดือนนี้ก็ปลายเดือนก็จะมีงานอยู่ทางกรุงเทพครับ สมุทรสาคร จะมีสมุทรสาครสองมื้อ ปทุมธานีครับ ระยอง เอ้า เสียงเพลงมาแต่ไส
เป็นอย่างบุญของน้องหลายคักเด้อล่ะจ้าที่ได้อ้ายมาเป็นคู่ชีวิตในตอนนี้
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ที่ติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ
และเกิดไว้ดี
บ่ว่าสิเป็นทาง YouTube ทางเพจครับ ก็อ่านทุกคอมเมนต์ครับ ที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ความคิดเห็นมาครับ อ่านทุกคอมเมนต์ครับ แต่บางทีก็อาจจะได้บ่ได้ตอบครับ ถ้าจะตอบก็สิตอบบ่เบิด ก็เลยบ่ได้ตอบครับ แต่ว่าอ่านทุกคอมเมนต์
ชีวิตในตอนนี้
เดี๋ยวสิได้ออกเดินทางต่อครับ พ้อกันอยู่ บ้าน บ้านหยังอะ เดี๋ยวดูก่อน จำบ่ได้แล้ว <laughs> อยู่อุทุมพรครับ บ้านหนองแคน ตำบลสำโรง อำเภออุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษครับ วัดศรีสมบูรณ์ครับ
วัดศรีสม
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ